นี้ซึ่งเราไม่มีปัญญา ผมพี่น้องนะนี่ผมเรียนที่ราชวัฒน์หรือแป๊บเดียวอะไรครูสมัยก่อน อาคารเรียนไม่มีแต่เขาต้องเปิดเด็กให้เรียน
อืม
พอเขาเปิดเด็กให้เรียนเขาต้องมีอาคารโช
อืม
อาคารโชพอเขาบอกอาคารโชพอตึงจะไม่รู้จัก อาคารโชคืออาคารชั่วคราวที่เขาสร้างมามุงจ้า
อืม
มุงจ้าไม้เช่ากลมเช่านี่เช่าไม้ไม้เล่หรือไม้
มาขึ้น
ไม้ผักกา
มาปากกา
บ้านเราไม่เคยมีไม้ต้นไม้ผักกาตั้งแต่เราเรียนอาคารโจจบเหมือนกัน
อืม
คือเขาเปิดขึ้นมาพิเศษไอ้นี่เหมือนกัน ปัญญาเกให้เด็กเข้าเรียนแล้วมันบอกกูว่าเป็นรัฐมนตรีไม่รู้เลยมันที่ไม่พอใจผมไม่ว่า
อืม
แต่ผมเล่นกันจริงๆว่าเราแก้หายนี่ถ้าไปเราเปิดห้องพิเศษขึ้นมาเลยให้มันเข้าไปเรียนเลย200
อืม อืมใช่
คนรับหมด
รู้ไหมใจ
อาจารย์ชอนกับพอ
ที่มันไม่รับ
จอยยังไม่มีได้คาเฟเตีย จัดพี่
ปลอมูดปลอเด็กบอลเป็นโรคไอ้นั่นไง
ไอ้ไร
โรคชักจาง
คาดตัง
<laughs> ซึ่งถ้าลูก
กูก็เล่นทันพอดี
เออ
คาดตัง
ซึ่งมึงกันก็เป็นลูกกระเจินไงบ้าว
นั่นแม่
ก็เลยกลายเป็นว่าลำบากที่เรียน
โอ้ยตอนนี้เสียชื่อเสียงพี่น้องไม่ใช่ชื่อเสียงเพื่อ
ซึ่งกลายเป็นว่าโรงเรียนเนี่ยกูเล็กกว่าไม่ว่าแล้วนะ
ครับ
เด็กเรียนเก่งไม่เก่งเด็กเรียนรู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่เอา
เนอะ
ก็ค่อยเด็กมีเบี้ยไว้ก่อนกูละเป้
แล้วถึงเด็กบดินทร์ลาดบ่มจบมาครับลาดบ่มจบบดินมาเหมือนกันปัจจุบันนี้ไปอยู่อเมริกา
อ่า อ่า
เรียนคือของที่นั่นเรียนดีสอนดีเก่ง
อ่า
เร็วสวยเราเจียดห้องเจียดถีเราเพิ่มไม่ได้สู้อย่าเล่ง
นี่ ตอนนี้ได้เข้าโรงพยาบาลไปแล้วนะมีได้เข้าโรงพยาบาล
สู้อย่าเล่งโอ้ยเสียชื่อตายห้องเลยตอนนี้สู้แกพลือสู้แกแกชื่อเสียงสู้ไม่ได้เหลว
ไม่ได้ อืม
ข้าวตีไปทั่วโลกพี่น้องผมบอกแล้วอินเทอร์เน็ตทีวีทีเวตู้เย็นมันถ่ายได้หมด
อืม ถูกใช่กัน
ไปเล่งตรงไหนมีล็อกมีนกไว้กันเลยตอนนี้เดี๋ยวตอนนี้เครียดกับผมเต้นอย่าหยกถ้วยข้าวเพลนะ
เออเออ เอออย่าเปรคืออย่าเจ
ไอ้อย่า
ไม่แต่ว่าเรื่องวันนี้
ไม่จะเดี๋ยวข้าว
มันต้องแก้ไขอย่างเลยก็ตอนเราไม่เราไปนะตอนเราไม่เรียนตอนไปเข้าเรียนมหนึ่งถึงไอตอนเราไม่นั่นเขาก็รับแต่เงิน5 ห้องนะถึงเด็กมหนึ่งก็เลยเขาไปโยงหน่อยอันนี้เหมือรุ่นปีมันเต็ม
ครับ
ไปโยงอาการจอเกล้า
อาคารชอเหมือนพ่อม
อาการจอมีแต่ร่างกายกับเราบอกคนตราตีแกไปโยง
แล้วเปรี้ยกันแล้วจะลบเล่นมันเล่นเตยกันนั่น
เออ เออถ้ามีบอกตะก้นจ้าแบบปลาใจเราอย่าไปว่ากว่าบอกจ้ามากากว่าเราอย่าไปว่าใจซึ่งบอกคนตกนักนักข้าวมันไม่ได้ตกข้าวมันรัวครับ
ไปข้าพระ นั่นนี่พี่น้องนะในโรงเรียนบดินทร์ผมเคยเข้าไปกันนะสมมติเด็กรุ่นนี้ไม่พอเราก็บอกว่านักเรียนที่ว่าจะต่อชุดอันนี้กูแกให้แบบชาวบ้านนะแบบครูเล็กนะ
ค่ะ นะ เออ
สำหรับนักเรียนที่ว่านี่แหละพอทุกเกรดดีทุกคนเลยนะแต่ว่าการเรียนครั้งต่อไปนี้นะด้วยสถานที่เรียนเราอาจจะขับเคฟแต่ทางโรงเรียนจะเปิดรับทั้งหมดนั่นแหละ
อืม
เนี่ย400 คนที่ว่าเรื่องนี้โรงเรียนรับทั้งหมดแต่แจ้งให้ทราบว่าคนนะเหลือช่วยอย่าไปนินทาช่วยอย่าไปเล่งมาปฏิรุ่นกูเลยเรียนที่ห้อง
อืม อากาศโจเออ
ครัวอาคารจอเรียนห้องสมุดนะช่วยอย่าเล่งนะ
เออ
เราแก้ไขปัญหาคือให้ผู้ช่วยได้เรียนกันทั้ง200 คนเรียนเหมือนเดิมวิชาการเหมือนเดิมครูสอนเหมือนเดิม
อืม อ่า
อาคารสถานที่อาจจะวิ่งเรียนกันสักนิด
อืม
พอสู้ต้องเข้าใจนะเพราะแค่นี้กูไม่เอาแปะเตี้ย
เอ
เนี่ยผอ.เล่นแบบนี้เลยพวกเนี่ยกันแต่อย่าเล่นกู
เออเออ ตันเลยไหม
อย่าเล่นกูเขาไม่ยอม
ถ้าตัวเองเป็นผอนี่ตันเลยไหม
ฮะ ถ้าไม่ได้เลยแหละ
ไม่ตันเลย
ไม่ได้เลยแหละเขาไม่รับแล้วเพราะเขาบอกแกว่านั่นเอาไม่เอาแล้วต้มไม่เปื่อย
เสียได้นะ โอ้ อ่า เราไม่ป่วยเลยแต่รู้สึกว่า
นะเรารับ
คนแก่จะดีมีประโยชน์ว่าคน นุ่มๆนะ
ไม่ว่าแค่ปัญหามันแกไม่ได้แล้วมันอดชาหลอคอมาบอกเด็กดาวอ่ะหลับได้ยีทิพย์ว่าเด็กมันที่ยอดปลื้อ
เออ
ตายเราเอ้บ้ายอมาเรียนแค่บ้านกูเนี่ยกูให้เม็ดเราแล้วมันเรียนปลื้อแค่นี้เรามันยกเลย <laughs> นะลองแกพี่น้องแกปัญหานี้เสียชื่อเสียงเสียชื่อเสียงตายฮะดีเด็กคนนั้นไม่ตายนะถ้าเด็กคนนั้นตายเป็นลูกผมกูตั้งทนายแล้ววงกันทันที
เออ
เพราะว่าเลยว่าลูกกูเรียนหมอท่ามแก่นั้นมันก็ตั้งใจเราหมดที่มันต้องขึ้นแก่นั้น
อืม อืม
เรื่องไปเตี้ยทุกอย่ามาท่ามกูไอ้รอเลยยีทิพย์กับกูยืมตั้งแต่มาเรียนหมอนึงกูอยากพ่อหน่อยมัดตีเรา
เออ
แล้วกูยืมแต่ไหนมึงอย่าเล่นเรื่องแปเจียเดียวเรื่องแปเจียผมเห็นเล่าไอ้กวางเลยพี่น้อง
อืม อืม
แล้วแปเจียว่างนี้ไม่ใช่เขากินฟรีพี่น้องนะเขาอ่านเขาออกเบ็ดเซ็ตให้เรียบด้วยเขาออกใบเซ็ตให้ด้วยพี่น้อง
ว้า
เขาออกใบเซ็ตให้ด้วยครับพอเงินก่อนที่เขาได้เขาไม่รู้ทำพรือเลยบางสถานศึกษานะ
อืม
สมมติให้50,000เขาก็ออกใบเซ็ตมา50,000แล้วเขาก็นำเงินนั้นไปทำเผื่อผลประโยชน์ ของโรงเรียนนั่นแหละโอเคอันนี้ผมเข้าใจเรื่องแปเจียนะถึงแค่แต่ว่าคำว่าแปเจียนี่พอเล่งแล้วนะมันเราจะตีความไปอีกอย่างหนึ่ง
อ่า อืม
เหมือนแกผมเคยนำคำว่าจำนำแล้วมาเล่งกันพี่น้องนะ
อืม
รัฐบาลเขาบอกว่ารับจำนำราคาของใช้แต่ก่อนพันนั้นจำนำนั้นจำนำนี้เราควังคำว่าจำนำแล้วไม่ดี
ไม่ดี
ถ้าพ่อกับผมบอกว่าไม่ดีพอไม่ดีที่เขาก็ไม่เปลี่ยนก็ตามใจจังหัวเขา
อืม เออ
กูเล่นเพราะเลยเฮ้ตัดเส้นมาเล่นจังเหมมัน
เออ
<laughs> กูเล่นจังหัวเขา
เออใจว่าเขา
เราเพราะว่า
เออ
เอาทีนี้เราไม่หวานั่นคือวิธีแก้ปัญหาพี่น้องใครนะอายก็
อืม
ผมเป็นครูประจำบ้านครับผมสตาร์ทมาตั้งแต่เงินเดือน1,375นะ
อืม
และผมเห็นแล้วว่าเรื่องโลกนี้ไม่อยากที่จะแก้ไขเลย
อืม
เพราะเรารู้นี่เหตุการณ์มันต้องเกิดอยู่แล้วถ้าพอเพราะทุไม่รู้แล้ว
อืม ใช
ทุรู้ว่าทุอีทุก
่
ขังเข้ามา ทุทำเพื่อทุต้องเราเบ็ดทุต้องกันเบ็ดทุต้องมีคนคว้าวตอนโหทุต้องจิปาถะทุต้องเตรียมหลวงหน้า
อืม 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 ใช่ต้องหาทางแก้ไข
เรียนอีทุกพอเรียนอีทุกทุต้องเตรียมหลวงหน้าเลยโอ้ทุไม่รู้กูส่งลาดไหมไม่รู้เรียนกูที่หนาวไหมไม่รู้เคยมาคว้าวเรียนไม่รู้เก็บเรียนหรือไม่รู้เห็นไหมเราเตรียมหลวงหน้าหมดถึงไอ้นี่เรารู้เฮ้ครูแค่บอดี้เนี่ยมึงยีกอยมั้ย
อืม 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 อืม
มึงไหลออยเม็ดเลยไอ้ไรเรื่องปัญหาแถวนี้มันแก้ไม่ได้ทำไมว่าห้องสมุดมีไหมถ้ามี
เออใช่ใช่ มี
โรงงานมีไหมมี
มี
ห้องพ่อเลือกพ่อมึงไม่ต้องอยู่ไหนพ่อก่อน
แล้วมันจะมีห้องที่ว่าเก็บไอ้พวกอุปกรณ์การเรียนได้ได้เออเออใช่
ห้องนี้นี่ห้องนี่เยอะแยะไปหมดนี่ห้องพ่อมึงไปโยห้องอื่นก่อนพ่อกูเที่ยวห้องนี้เตงให้เด็กมันเรียน
เออ
ได้50 คนเท10 คนมึงหนังพี่อยู่คนเดียว
เออ
ห้องนี้เนี่ยมึงกับหนังพี่อยู่คนเดียวตอนนี้ผัวมึงเป็นผัวที่ไม่สั้นไปก่อน
เออ
กูเล่นเรียนว่า นักวิชาการมาในวันนี้